นี่ก็สบายดีเนาะตอนแรกๆมื้อนี้นะจุดประสงค์เฮามื้อนี้เฮาสิไปเอาเท่าเนาะกับเมแน่กายไปนาพ่อเฒ่านี่แล้วก็เลาะไปนาเขาเจ้าเลยไปตามทุ่งนาเลยนะตอนนี้เฮาก็ฮอดเดินพ่อเฒ่าเนาะเดินเลี้ยงงูเลี้ยงควายเพิ่นงูควายเพิ่นหลายพ่อเฒ่าเนาะควายสองสี่หกแปดเก้าตัวเอาแมนมักขี้หมูให้มันกินงูควายนี่เฮาสิปล่อยปะเลยนะอยู่มันอยู่เดินเฮาเอ็ดโหออมหมดแล้วมันบ่ไปใจค้ำมาเฮาก็บ่ได้ผูมันนะไปกินตามธรรมชาติมันเลยตอนนี้เฮากำลังสิมาฮอดหนองเท่าเนาะหนองเอาเท่านะไปเบิ่งเท่ามันสิมีบ่เลยมันบ่มีนะมานี่เฮาสิได้งมหอยหอยเนาะหอยลายนะ
ส้นลูกเขดอีกแล้ว
หอยก็หลายหลาย
มันวิ่งข้าวอะไรข้าวข้าวนี่เนาะ
มีบ่เท่านะ
อืม
นี่
ส้นลูกเขด
อ่ะใส่กระยังนะตอนนี้เฮามาหาเท่ากับมันบ่มีเท่านะเฮาสิช้อนลูกเขียด
ไม่รู้ว่าอะไร
ได้แมงดาผมเนาะนี่ นี่ตัวนี้ก็แม่มันตัวนี้ตัวนี้ลูกมัน มันไม่กี่อย่างนะ ซึ่งคือลายตูตือ ขีดกันแล้วก็ปาด โซนบาทหนึ่งเนาะนี่ ได้หลายนี่ โอ้ได้เป็นถ้วยน้อยผู้ใดนี่
ลูกแมงดา
ดาก็เอาดูมัน เนาะ ยกนะเฮ้ย ไว้แข็งเยอะยก
ที่ลูกเขียนเลยก็แค่นั้นแหละ
เขาโซนสองบาทเนาะ นี่
ดินี่
บาทหนึ่งได้สันนี่
แม่ก็กินสิ
นี่แม่งนี่กินแซ่บนะ แม่งยังกระเจ้าหองนะแม่ง แม่งเขาเก่งบ่
กินเลยแล้วแก
กินดิบก็ได้บ่ กินดิบก็ได้นะแม่งนี่นะนี่ นะ เราก็ได้แมงดาเนาะนี่แมงดา นี่ตัวนี้ก็ โอ้แมงดาลายนะ สองตัวหนึ่ง วันนี้เราจะไปหาไข่แมงดานะนะ เนาะ มันอยู่ตามไม้นี่ เนี่ยไข่มันนะ นี่ไข่มัน โอ้มันออกลูกมาแล้ว นี่หางนี่กะ หางนี้ก็ออกลูกมาเลย โอ้ ไข่แมงดาลายนะนะหางนี้กะ โอ้หางนี้มันยังไม่เพื่อนออก นี่หางนี้กะ
อืมคือแต่เขาจะรู้ตัวรู้ตัว
นี่เขาได้แมงดาห้าโตหกโตเนาะ ได้เลย ตัวนี้ก็ ตัวใหญ่ไอ้แม่มันแมงดาหน้านะ วันนี้เราสิมางมเอาแมงดานะเนาะเราหางมเอา มันอยู่แบบตื้นๆนะ แมงดา งมมาเลยเด้ โอ้ โอ้แมงดาหลายเนาะน้องเนาะ จุดประสงค์เฮามามื้อนี้มาซ่อนเท่านะ แต่บ่มีเท่าแต่เฮาซ่อนลูกเขตแทนนะ บัดนี้ก็เฮาสิได้ กลับแล้ว ได้ลูกเขตแล้วหลายเติบนะ ตอนนี้เฮาก็ได้ลูกเขตแล้วนะเฮาก็ สิได้กลับบ้านบัดนี้นะ ตอนนี้เฮาย้างมาเฮาก็ได้สิได้เข้าเอามังเน่เนาะเฮาไปเบิ่งมังเน่ก่อนมันสิมีบ่หรือบ่มีนะ นะที่เขาเจ้าก็ มังเน่น้องทราย สูตรน้องทรายสูตรมังเน่ ตอนนี้เฮาก็เฮาหามาเน่เนาะ มันสิมีบ่มะสุกมะอะไรมันนะ นะ บางนี่ก็ดิบอยู่นี่
Không không.
มีบ่แถวนะ ชุกบ่ แม่นมานะชุกว่า มีอยู่เนาะมันนี่ นะ เนาะนี่ พระเจ้าปกไว้ขอนะพระเจ้าแล้ว เราก็ได้เอามังเน่มาหนึ่งเนาะ แมงดาเขาก็ได้เก้าโตเนาะ นี่เอาไปซ้อน มานี่ ลูกเขียดเราก็ได้หลายเติมนี่ ประมาณโทย นะ แกงใจผักอีเลิศเนาะใส่โฮจิไข่นำจุดประสงค์เขาจะไปเอาเท่านะ มันก็บ่ได้เท่านะเขาจะเอาซ้อนลูกเขต เนาะมื้อนี้ แล้วมาเขาก็สิเอามังเน่มา เอามังเน่มามากหนึ่งนะ วันนี้คลิปเขาก็ได้จบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอเดียวใหม่ขอบใจผู้ติดตามและรับชม ขอขอบใจ